สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าๆบรรยากาศดีๆครับวันนี้ จะพามา ชม น้องเหมยของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอาการตอนเช้าๆวันนี้ มานะครับ มา มาแล้วมานี่เลย มาลงมา มา มา มาดูมาเลยมา มา นะครับกินอย่างเดียวเลยครับ มา มาลงมา มาลงมา มา พาเดินนะครับ ตอนเช้าๆออกกำลังกายตอนเช้าครับ มาลงมา มา บรรยากาศตอนเช้าๆครับพาเดิน ออกกำลังกายครับ นี่ครับไม่ค่อยอยากเดินแล้วครับ มาลงมา มา มาลงมา มา มา มาเดินออกกำลังกายครับตอนเช้า มาลงมา น้องคนฮุด มา บรรยากาศโดยรอบนะครับบรรยากาศตอนเช้าบรรยากาศดีมากเลยครับ อากาศดีครับวันนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เหมือนกับจะเข้าฤดูหนาวแล้ว เนี่ยครับ พาเจ๊เหมยเดินออกกำลังกายนะครับ ตอนเช้า มีแต่กินกับนอนอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่สบายครับต้องให้เดินออกกำลังกายบ้าง นะครับ ตอนนี้อากาศดีครับเลยพาเดินตอนเช้าหน่อย ก็ฝากขอบคุณไปถึง FC ทุกท่านนะครับ ที่ กดติดตามช่องของเรา ช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ตกงานครับ ช่วงโควิด ไม่ได้ทำอะไรนะครับ 6 เดือนกว่าแล้วครับ เราอยู่เลี้ยงช้างอย่างเดียวครับ 6 เดือนกว่าแล้ว ก็ ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับ มีแต่ ซื้ออาหารให้ช้างกินอย่างเดียวช่วงนี้ งานก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อมีคนติดตามเยอะๆหน่อย เพราะช่วงนี้ก็ FC บางคนก็หายไปนะครับ บางคนก็เข้ามาใหม่ก็มีนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ บางคนก็ ออกไปก็มีนะครับ บางคนก็ติดตามอยู่ก็มีนะครับ ก็ฝากขอบคุณ FC ท่านครับที่ยังติดตามช่องของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ เพื่อจะมีคนติดตามเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงตกงานนะครับ จะเป็นวันไหนก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ช่วงนี้น่าจะยาวไปถึงปีใหม่นะครับ ดูไป สถานการณ์ยังไม่แน่นอนนะครับ ช่วงนี้ จะได้กลับสุรินทร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าอยู่ที่สุรินทร์เราก็ไม่มีหญ้ากินนะครับ เราจะขนกลับสุรินทร์ก็ เป็นห่วงช้างนะครับ เพราะว่าที่สุรินทร์เราก็ไม่มีเงินเดือนกินอย่างเชือกอื่นเขานะครับ เพราะ เราเข้าโครงการไม่ได้นะครับ โครงการเขาเต็มนะครับ เราจึงต้องดิ้นรนอยู่ ต่างจังหวัดแบบนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดตัวเอง แต่ใจจริงๆก็อยากจะกลับไปนะครับ ก็เป็นบ้านเกิดแต่เรากลับไปช่วงนี้ก็ไม่มีทั้งอาหารไม่มีทั้งที่พักนะครับ เพราะช่วงนี้มันเป็นฤดูการทำนาที่จะ เอาช้างไปผูกไปล่ามไปหากินหญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ แถวบ้านเพราะว่าช้างอยู่เยอะ ก็เลยต้องดิ้นรนอยู่แถว ต่างจังหวัดแบบนี้ไปก่อนนะครับ เผื่ออะไรจะดีขึ้นแต่ ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นครับช่วงนี้ เหตุการณ์ยังไม่คลี่คลายง่ายนะครับ ดูไป ยังมีการระบาดรอบ2ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็ยังติดโควิดอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ มันก็มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเรา เป็นจำนวนมากนะครับ เป็นวงกว้าง การที่เรา จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากนะครับ เราก็เลยมีแต่เลี้ยงช้างอยู่นี่ครับ เลี้ยงอาหาร แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ ช้างก็ต้องกินคนก็ต้องกิน ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องดำเนินต่อไป เป็นวิธีปกติครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะกว่าปกติครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงาน บางทีช่วงแรกๆมีคนจ้างไปทำงานครับ แต่ช่วงนี้มันไม่มีคนจ้างแล้วเพราะ เราทำงานให้เขาได้ไม่เต็มที่ครับ เพราะเวลาเราแบ่งเวลาไม่ได้ เพราะเวลาส่วนใหญ่เราจะมาอยู่กับช้างนะครับ จะมาอยู่กับช้าง แค่เราไปตัดอาหารให้ช้างก็ใช้เวลามากแล้วครับ เราต้องมาดูแลเขา อาบน้ำให้เขา ถูตัวให้เขา ทำความสะอาดสถานที่ให้เขาอยู่ แล้วก็ไปหาตัดอาหารให้เขา ช่วงนี้เป็น ถือว่าเป็นช่วงที่แย่มากครับสำหรับชาวช้าง จะถือว่าแย่ทุกเชือกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่า มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศเรานะครับ แล้วก็ตั้งแต่ผมเลี้ยงช้างมาก็20กว่าปีก็ไม่เคยมีแบบนี้นะครับ มีเหตุการณ์ก็ไม่นานครับ มีโรคซาร์โรคไข้หวัดนกก็แป๊บเดียวครับ ประท้วงก็แป๊บเดียว แต่อันนี้มันยาวครับ ช้างก็ต้องกิน เราหาอาหารทุกวันก็ต้องใช้จ่ายเยอะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะหาทางออกได้อย่างไรช่วงนี้ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ แต่มันก็จำเป็น เราก็ต้องดูแลกันต่อไปครับ นะครับ ยิ่งช้างกำลังท้องนี้ด้วยก็ต้องกินเยอะครับ แล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่า เราก็เป็นห่วงครับเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนครับ เรานอนเฝ้าทั้งคืนครับ เพราะว่าอาการเขาเริ่มผิดปกติบ้างนะครับ เราก็นอนดูอาการเขาอยู่เมื่อคืน ไม่รู้เป็นไงไม่รู้ไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้ครับ เพราะว่าเมื่อคืนอาการเขาช้างไม่ได้นอนนะครับ เดินทั้งคืนเลยครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมคิดอะไรไม่ออกเหมือนกันช่วงนี้ ก็มีทำช่อง YouTube นะครับทำไป เผื่อมีอะไรดีขึ้นบ้าง เพราะเราก็ไม่มีความรู้นะครับ ว่าจะไปทำงานอะไร กลางคืนก็หางานทำอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเผื่อมีงานทำกลางคืน แต่ก็อย่างว่าครับมันต้องอยู่กับช้างตลอดนะครับ ช่วงนี้ช้างเราก็ เหมือนกับจะคลอดลูกครับ เหมือนกับท้องด้วย เราก็ไม่กล้าปล่อยไว้นะครับ ขนาดวันนี้ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสำคัญของชาว ช้างนะครับ ชาวช้างเกือบทุกคนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวัน ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เขาจะเรียกโดนตานะครับ หรืองานสากนะครับ สากไทยสากเขมรนะครับ พูดง่ายๆก็คือบุญเดือน10นะครับ เขาเรียกบุญเดือน10ทางประเพณีทางชาวอีสานเราครับ ชาว ไทยเชื้อสายเขมรหรือเชื้อสายกวยนะครับ เชื้อสายช้าง เขาจะมีการเส้นผีนะครับ เส้นผีเส้นปู่ย่าตาทวด พูดง่ายๆคือเหมือนกับถ้าเป็นเชื้อสายจีนก็น่าจะเป็นตรุษจีนนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น แต่นี่เป็นเชื้อสายไทย เขมรไทยสวยไทยกวยนี่จะเป็นการเส้นโดนตานะครับ จะเป็นการจัดพิธีที่ มีขนมนมเนยเส้นบรรพบุรุษนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งหัวหมูทั้งไก่กาพี่น้องจะไปรวมกันในวัน น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่16เขาน่าจะเส้นที่16นะครับ วันนี้มันนานที่15น่าจะเส้นที่16นะครับ จะไปรวมกันแล้วก็เส้นที่บ้านพ่อบ้านแม่ครับ ทุกบ้านนะครับ จะต้องเส้นในวันพรุ่งนี้ เพราะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานนะครับ แต่สำหรับผมปีนี้คงจะไม่ได้ไปครับ เพราะว่ามันติดภารกิจเยอะ ทั้งดูแลช้างทั้ง ไปไม่ได้ครับ ทั้งมันมีค่าใช้จ่ายเยอะครับ เราก็ไม่มีทุนที่จะไปนะครับ ปีนี้ ไม่เคยขาดนะครับ ทั้งๆที่ทำทุกปี แต่ปีนี้ก็เป็นปีแรกของประวัติศาสตร์เลยครับ ที่ไม่ได้ไปเซ่น เพราะว่ามันมีความจำเป็นหลายอย่างครับ ทั้งตกงาน ทั้งช้างก็ท้องด้วย แล้วก็ไม่มีคนดูแลให้เราด้วย เราเลยจำเป็นต้องอยู่ครับ ยิ่งอยู่ที่ปางเราก็ไม่ค่อยมีพนักงานนะครับ ไม่รู้จะทำยังไง ก็ช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจเราตลอดนะครับ เราก็มีกำลังใจจาก FC นี่แหละครับ ถึงจะไม่ถึงพันกับเขา มีแค่ 400 คน แต่ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งเลยครับ ส่วนใหญ่เลยครับ ที่เป็นกำลังใจจาก FC ครับ มี FC หลายคนถามข่าว เราก็มีกำลังใจครับ เหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ เรายังมีเพื่อนมี FC คอยเป็นห่วงเราอยู่นะครับ มันจะเป็นกำลังใจส่วนที่ดีมากเลยครับ สำหรับผมนะครับ ในความคิดของผม เพราะว่าจากที่เราไม่มีใครเลย แต่ก็มี FC มาถามข่าว มาเป็นห่วงเราบ้าง เหมือนกับเรายังมีกำลังใจเหลือล้นนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามช่องของเรา ผมก็พูดมามากแล้ว เดี๋ยวจะเบื่อเอานะครับ ก็เลยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่ามาพูดระบายให้ฟังนะครับ เป็นวิธีการเลี้ยงช้าง อีกวิธีหนึ่งที่จะต้องมีประเพณีเซ่นผีเซ่นปู่ย่าตาทวดนะครับ ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็เลยต้องขอจบคลิปนะครับ มาอธิบายให้ฟัง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็รวมไปถึง FC ทุกท่าน ที่รับชมช่องของเราอยู่ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ เจริญก้าวหน้าในการงาน ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ